เรื่องเล่า Wealth เราเล่าเพื่อให้คุณเติบโต สวัสดีครับ กาแฟแก้วโปรดพร้อมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่จิบกาแฟยามเช้า พัฒนาตัวเองครับ เช้านี้ผมอยากชวนคุณย้อนเวลากลับไปสักนิดครับ ลองนึกภาพคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือคืนก่อนวันที่คุณตั้งใจจะเริ่มทำอะไรสักอย่างที่สำคัญมากๆ บรรยากาศตอนนั้นมันช่างเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความหวังใช่ไหมครับ คุณนอนมองเพดาน หรือนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน แล้วคุณก็ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองด้วยสายตาที่มุ่งมั่น คุณบอกตัวเองว่า เอาละพอทีกับชีวิตแบบเดิมๆ พรุ่งนี้เช้าฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะตื่นขึ้นมาตอน6โมงเช้า สวมรองเท้าวิ่ง แล้วออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ ฉันจะกลับมาทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ ฉันจะนั่งลงเขียนรายงานเล่มนั้นให้เสร็จภายในช่วงเช้า และตอนเย็นฉันจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองแทนการนอนไถมือถือ วินาทีนั้นคุณรู้สึกถึงพลังที่อัดแน่นอยู่ในอก คุณรู้สึกว่าคุณทำได้แน่นอน คุณวาดภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไว้อย่างชัดเจน แต่แล้วเมื่อดวงอาทิตย์ของเช้าวันใหม่สาดส่องเข้ามา หรือเมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดังกังวานขึ้น ความเป็นจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิดครับ เสียงนาฬิกาปลุกที่เคยเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้น กลับกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจนิ้วของคุณกดปุ่มเลื่อนปลุกหรือ snooze โดยอัตโนมัติ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่อาจจะ2หรือ 3 ครั้งคำว่าขออีก 5 นาที กลายเป็นคำพูดติดปาก รองเท้าวิ่งคู่เก่งยังคงวางนิ่งอยู่ที่มุมห้อง รายงานเล่มนั้นก็ยังคงเป็นหน้ากระดาษเปล่า และเมื่อจบวัน คุณก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนโซฟาตัวเดิม ไถหน้าจอโทรศัพท์ดูชีวิตดีๆ ของคนอื่นจนดึกดื่นเหมือนเดิม และสิ่งที่ตามมาเสมอ เหมือนเป็นเงาตามตัวก็คือความรู้สึกผิดครับ คุณมองตัวเองในกระจก แล้วคำถามเดิมๆ ก็ผุดขึ้นมาทำร้ายจิตใจ ทำไมฉันถึงเป็นคนแบบนี้ ทำไมฉันถึงรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองไม่ได้เลย ทำไมฉันถึงไม่มีวินัย ทำไมฉันมันขี้เกียจสันหลังยาวแบบนี้ เราทุกคนต่างมีเพื่อนสนิทที่มองไม่เห็นอยู่คนหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้มักจะมาเคาะประตูใจเราในวันที่เรามีงานสำคัญต้องทำ เพื่อนคนนี้ชื่อว่าเดี๋ยว เขาจะมาพร้อมกับคำพูดที่ปลอบประโลมและหวานหูที่สุด เขาจะกระซิบข้างหูคุณว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม วันนี้คุณเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนให้รางวัลตัวเองหน่อยเถอะ ขอเช็คข่าวสารอีกแค่ 5 นาทีนะ จะได้ไม่ตกเทรนด์ แล้วเราก็เชื่อเขาครับ เราเลื่อนเวลาออกไปเรื่อยๆ จาก 5 นาทีกลายเป็น 1 ชั่วโมง จาก 1 ชั่วโมงกลายเป็น 1 วัน จาก 1 วันกลายเป็น 1 สัปดาห์ จนกระทั่งเส้นตายหรือ deadline เดินทางมาจ่อที่คอหอย หรือโอกาสดีๆ ในชีวิตหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา สุดท้ายเราก็จบลงที่การตราหน้าตัวเองแปะป้ายลงบนหน้าผากตัวเองตัวโตๆว่า ฉันคือคนขี้เกียจ ฉันคือคนล้มเหลว แต่ถ้าเช้านี้กาแฟแก้วนี้ ผมจะบอกคุณว่า ป้ายคำว่าขี้เกียจที่คุณแปะให้ตัวเองมาตลอดชีวิตนั้น มันผิดครับ คุณไม่ได้ขี้เกียจและคุณไม่ได้เป็นคนไร้วินัยโดยกมลสันดานอย่างที่คุณเข้าใจ แต่คุณกำลังตกอยู่ในกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้นมาก ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง พยายามปกป้องคุณจากอะไรบางอย่าง วันนี้เราจะมาถอดหน้ากากของสิ่งที่เรียกว่า โรคผัดวันประกันพรุ่ง หรือ procrastination กันครับ เราจะดำดิ่งลงไปดูให้เห็นถึงก้นบึ้งของหัวใจว่า อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราหยุดตัวเองจากความสำเร็จ ทั้งๆที่เรารู้ดีที่สุดว่าเราควรทำอะไร ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้ เราต้องมาทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และกลไกของสมองกันใหม่อย่างลึกซึ้งก่อนครับ เราค้นพบความจริงที่น่าสนใจว่า การผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่ปัญหาของการบริหารเวลา time management อย่างที่เราเคยถูกสอนกันมาครับ เรามักจะคิดว่าถ้าเรามีตารางเวลาที่ดีขึ้น ถ้าเรามีแอปพลิเคชันจัดตารางงานที่เก่งขึ้น เราจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งได้ แต่ความจริงคือ ต่อให้คุณมีนาฬิกาที่เที่ยงตรงที่สุดในโลก คุณก็ยังจะผัดวันอยู่ดี ถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ การผัดวันประกันพรุ่ง คือปัญหาของการบริหารอารมณ์ หรือ emotional regulation ครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในสมองของเราเปรียบเสมือนห้องควบคุม ที่มีกัปตันอยู่สองคนที่กำลังแย่งชิงพวงมาลัยกันอยู่ตลอดเวลา กัปตันคนแรกคือสมองส่วนเหตุผล หรือ prefrontal cortex สมองส่วนนี้คือตัวแทนของความเป็นผู้ใหญ่ คือตัวคุณที่มีเหตุผล มองเห็นอนาคตระยะยาว รู้ว่าการออกกำลังกายจะทำให้สุขภาพดี รู้ว่าการทำงานเสร็จก่อนเวลาจะทำให้เจริญก้าวหน้า กัปตันคนนี้จะคอยบอกคุณว่าทำเถอะมันดีกับอนาคตนะ แต่กัปตันคนที่สองคือสมองส่วนสัญชาตญาณหรือระบบ Limbic System ซึ่งผมขอเรียกเขาว่า ลิงเจ้าสำราญครับ เจ้าลิงตัวนี้ไม่รู้จักคำว่าอนาคต มันไม่สนใจหรอกครับว่า เดือนหน้าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งไหม มันสนใจแค่อย่างเดียวคือ ตอนนี้ วินาทีนี้ ต้องสนุก ต้องสบาย และต้องปลอดภัย เจ้าลิงตัวนี้มีหน้าที่วิวัฒนาการมาเพื่อรักษาชีวิตเราให้หลีกหนีจากความเจ็บปวด และวิ่งเข้าหาความสุขโดยเร็วที่สุด เมื่อคุณเจองานยากๆ งานที่น่าเบื่อ หรืองานที่ท้าทายความสามารถ สมองส่วนเหตุผลจะบอกว่า ลุยเลย แต่เจ้าลิงเจ้าสำราญจะมองเห็นงานนั้นเป็นภัยคุกคามครับ มันจะกรีดร้องว่า ไม่เอา มันดูยากจัง มันดูเหนื่อย มันดูน่ากลัว ถ้าทำแล้วล้มเหลวจะทำยังไง ถ้าทำแล้วเหนื่อยฟรีจะทำยังไง หนีไปเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า ไปดูคลิปตลกตลกๆไปหาของกินอร่อยอร่อยดีกว่า และในศึกสงครามระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ ในระยะสั้น อารมณ์มักจะเป็นฝ่ายชนะเสมอครับ เพราะมันทรงพลังกว่าและตอบสนองไวกว่า ดังนั้นการที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง มันไม่ใช่เพราะคุณไม่อยากทำงานนั้นให้เสร็จ ลึกๆแล้ว คุณอยากทำใจจะขาดครับ แต่เพราะคุณกำลังพยายามปกป้องตัวเองจากความรู้สึกแย่ๆ ที่มาพร้อมกับงานนั้นต่างหาก มันคือกลไกการเอาตัวรอดทางจิตวิทยาครับ คุณกำลังใช้การผัดวันเป็นยาแก้ปวดชั่วคราว คุณเลือกที่จะมีความสุขสั้นๆ ในวินาทีนี้ เพื่อหนีความเครียด โดยยอมแลกกับการต้องไปเจ็บปวดแสนสาหัสในอนาคต ความขี้เกียจจึงเป็นแค่เปลือกนอกที่คนภายนอกมองเห็น แต่ไส้ในที่แท้จริงของมัน คือความกลัว ความกังวล ความเบื่อหน่าย และความไม่มั่นคงทางอารมณ์ครับ เมื่อเราถอดรหัสได้แล้วว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ความเกียจคร้าน แต่คือก้อนอารมณ์ทางลบที่เกาะกินใจเราอยู่ ถ้าเราอยากจะชนะเกมนี้ เราต้องรู้ก่อนว่ากองไฟกองไหนกันแน่ที่กำลังเผาใจคุณอยู่ นักจิตวิทยาได้แบ่งประเภทของความเจ็บปวดที่ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่ง ออกเป็น 4 กองไฟหลักๆ และผมมีกลยุทธ์ในการดับไฟแต่ละกองมาฝากครับ กองไฟที่ 1 กับดักความสมบูรณ์แบบ perfectionism นี่คือศัตรูตัวฉกาจของคนเก่ง และคนที่มีมาตรฐานสูงครับ คุณไม่กล้าเริ่มลงมือทำไม่ใช่เพราะคุณไม่อยากทำแต่เพราะคุณกลัวว่าถ้าทำออกมาแล้ว มันไม่ดีพอ มันจะเจ็บปวดมาก คุณรอจังหวะเวลาที่ perfect รออุปกรณ์ที่ครบครัน รอให้ห้องเงียบสนิท รอให้มีแรงบันดาลใจที่เปี่ยมล้น ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริง เงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับ คุณยอมที่จะไม่ทำซึ่งมันปลอดภัยกว่า เพราะถ้าไม่ทำก็ไม่มีใครมาว่างานคุณได้ แต่ถ้าทำแล้วมีตำหนิ คุณจะรับไม่ได้ กลยุทธ์ดับไฟ วิธีแก้คือ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองทำห่วยห่วยๆไปก่อนครับ ฟังดูขัดใจใช่ไหมครับ แต่จงตั้งเป้าหมายใหม่ว่า วันนี้ฉันจะทำร่างแรกที่เละเทะ หรือ shitty first draft เขียนมันออกมาแย่ๆ ทำมันออกมาหยาบๆ วาดรูปเบี้ยวๆ ออกมาก่อน จงท่องคาถาว่า งานที่เสร็จแล้วแต่ไม่สวย เราแก้ไขให้สวยได้ แต่งานที่สมบูรณ์แบบที่อยู่ในจินตนาการ เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย เพราะมันยังไม่มีตัวตนอยู่จริง ลดมาตรฐานการเริ่มต้นลงมาครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ได้สตาร์ทติดก่อน กองไฟที่ 2 ความกลัวความล้มเหลว fear of failure นี่คือกลไกป้องกันตัวที่ซับซ้อนมากครับ ลึกๆแล้ว คุณกลัวว่าถ้าคุณทุ่มเทความพยายามลงไปเต็มร้อย แล้วผลลัพธ์ออกมาล้มเหลว มันจะพิสูจน์ว่าตัวคุณนั่นแหละที่ไม่ได้เรื่อง มันจะยืนยันว่าคุณไม่เก่งจริง ดังนั้นจิตใต้สำนึกของคุณเลยสั่งให้คุณผัดวันประกันพรุ่ง เพื่อเก็บข้ออ้างเอาไว้เป็นโล่ป้องกันตัว ถ้าคุณไปทำเอาคืนสุดท้าย แล้วงานออกมาแย่ คุณจะได้บอกตัวเองและบอกโลกได้ว่า อ๋อ ก็ฉันมีเวลาน้อย ฉันรีบทำ ฉันยังไม่ได้เอาจริงหรอก ถ้าฉันมีเวลาเยอะกว่านี้ ฉันทำได้ดีกว่านี้แน่นอน เห็นไหมครับ เรายอมแลกความสำเร็จเพื่อรักษาอีโก้ของเราเอาไว้ กองไฟที่ 3 ภาระที่ใหญ่เกินไป overwhelm เมื่อสมองของเจ้าลิงมองเห็นงานช้างที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า เช่น ต้องลดน้ำหนัก 20 กิโลกรัม หรือต้องเขียนวิทยานิพนธ์ 300 หน้า หรือต้องเคลียร์บ้านทั้งหลังที่รกมา 10 ปี สมองจะเกิดอาการช็อกและสั่งปิดสวิตช์ทันที เพราะมันมองเห็นแต่ความเหนื่อยยากแสนสาหัส มันจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะไปถึงยอดเขาได้ยังไง ทางออกเดียวที่สมองคิดออกเพื่อลดความเครียดในตอนนี้คือ หนีไปไถมือถือเถอะ หนีไปนอนเถอะ กลยุทธ์ดับไฟ วิธีแก้คือการซอยเป้าหมายให้เล็กจนน่าขำ หรือ Micro Steps ครับ ใช้กฎ 2 นาทีเข้ามาช่วย บอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะไม่ออกกำลังกาย 1 ชั่วโมง มันดูเหนื่อยไป แต่ฉันจะแค่ใส่รองเท้าวิ่ง นี่คืองานของฉัน แค่ใส่รองเท้าให้เสร็จ ฉันจะไม่เขียนรายงานทั้งเล่ม แต่ฉันจะแค่เปิดคอมพิวเตอร์ และเขียนชื่อเรื่องหนึ่งบรรทัด เป้าหมายคือการหลอกสมองให้ยอมเริ่มครับ เพราะในทางฟิสิกส์ แรงที่ใช้ในการเริ่มเคลื่อนวัตถุที่หยุดนิ่ง จะมากกว่าแรงที่ใช้ดันวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่แล้วเสมอ ขอแค่คุณเริ่ม 2 นาทีแรกได้ แรงต้านจะหายไป และแรงส่งหรือโมเมนตัมจะพาคุณทำต่อเองครับ กองไฟที่ 4 ความว่างเปล่าและความน่าเบื่อ lack of meaning งานบางอย่างมันน่าเบื่อจริง ๆ ครับ มันไร้ความหมายจริง ๆ เช่น การกรอกเอกสารภาษี การซักผ้าพับผ้า หรือการท่องคำศัพท์ ใจของคุณมันประท้วง เพราะมันไม่เห็นว่าทำสิ่งนี้ไปแล้วจะได้อะไร มันขาดความเชื่อมโยงกับความสุข กลยุทธ์ดับไฟ วิธีแก้คือการจับคู่ความสุข หรือ temptation bundling ครับ กฎคือ คุณจะได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งที่คุณชอบ ก็ต่อเมื่อคุณทำสิ่งที่คุณต้องทำไปพร้อมๆกันเท่านั้น เช่น คุณจะฟังพอดแคสต์ที่คุณชอบได้ หรือฟังเพลงโปรดได้ เฉพาะตอนที่คุณกำลังล้างจานหรือพับผ้าเท่านั้น คุณจะได้กินกาแฟแก้วโปรดที่ร้านหรูๆ เฉพาะตอนที่คุณหอบงานน่าเบื่อไปนั่งทำที่นั่นเท่านั้น
วิธีนี้จะช่วยเปลี่ยนช่วงเวลาที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นช่วงเวลาที่คุณพอจะรอคอยได้ และทำให้งานนั้นสำเร็จลงได้ง่ายขึ้น ผมอยากจะฝากความลับข้อสุดท้ายไว้ ซึ่งสำคัญที่สุด กุญแจที่สำคัญที่สุดในการเอาชนะโรคผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่ไม้เรียวที่เอาไว้เฆี่ยนตีตัวเอง ไม่ใช่วินัยเหล็กที่ตึงเปรี๊ยะ แต่มันคือการให้อภัยตัวเอง self compassion ครับ มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมาก ค้นพบว่านักศึกษาที่ให้อภัยตัวเองที่ไม่อ่านหนังสือสอบในครั้งแรก มีแนวโน้มที่จะผัดวันประกันพรุ่งน้อยลงในการสอบครั้งถัดไป ในขณะที่คนที่โทษตัวเอง ด่าทอตัวเอง จมอยู่กับความรู้สึกผิด จะยิ่งเครียด และความเครียดนั่นแหละครับ ที่ผลักดันให้เขาหนีความจริง และผัดวันประกันพรุ่งหนักกว่าเดิมในครั้งต่อไป ดังนั้น ถ้าเมื่อวานคุณพลาดไป ถ้าเมื่อเช้าคุณยังไม่ได้เริ่ม สูดหายใจลึกๆครับ แล้วบอกตัวเองหน้ากระจกว่า ไม่เป็นไร เราเป็นมนุษย์ เรามีวันที่อ่อนแอได้ แต่เราเริ่มใหม่ได้ ตอนนี้วินาทีนี้ อย่ารอให้รู้สึกพร้อม เพราะความรู้สึกพร้อมเป็นมายา อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจเป็นของมือสมัครเล่น แต่มืออาชีพลงมือทำทันที การลงมือทำต่างหากครับ ที่จะสร้างความพร้อม และสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นตามมา Challenge ของกาแฟแก้วนี้ครับ ผมขอให้คุณนึกถึงงานหนึ่งอย่างที่คุณหนีมันมานานที่สุด งานที่เป็นช้างตัวใหญ่ในห้องของคุณ งานที่คุณรู้ดีว่าถ้าทำเสร็จชีวิตคุณจะโล่งและดีขึ้นแค่ไหน วันนี้ผมขอเวลาแค่ 5 นาทีครับ สัญญากับผมได้ไหมครับว่า หลังจากฟังพอดแคสต์นี้จบ คุณจะไปทำมันแค่ 5 นาที ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับ ถ้าครบ 5 นาทีแล้ว คุณอยากเลิกก็อนุญาตให้ตัวเองเลิกได้เลย แต่ผมเชื่อลึกๆครับว่า เมื่อคุณได้ก้าวข้ามกำแพงแห่งการเริ่มต้นไปแล้ว คุณจะค้นพบพลังบางอย่างในตัวคุณ พลังที่จะพาคุณไปไกลกว่า 5 นาทีนั้นอย่างแน่นอน ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณชนะใจตัวเอง เป็นวันที่คุณก้าวข้ามความกลัว และได้โอบกอดความสำเร็จเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ